สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ยายแพรสิมาตำส้มตำกับบรรยากาศดีๆตีนเขาพี่น้องจ้าทงไฮทงนาของอีพ่ออีแม่ของยายแพรเองค่ะ มาเด้อจ้าเด้อ มาตำส้มตำนำกัน <coughs> อุปกรณ์นี่ยังกะวัตถุดิบเตรียมมาแล้วจ้ะใส่พริกลงไปเลยกระเทียมพี่น้อง โอ้โคกนี่เป็นตาดังดีแท้โคกนี่เนาะเดี๋ยว ใส่ชูรสเข้าไปค่ะ จะได้ตำพริกละเอียดไว้เนาะ นี่เลยพี่น้อง <coughs> อยู่ทงไฮทงนามื้อนี้ อุ้ย โคกข่อยก็บ่เคยเห็นพี่น้อง นี่ ผู้เฒ่ามันซื้อมา ข่อยก็ถามว่ามันตำแหลกอยู่ มันตำแหลกอยู่บ่แม่โอ้กะแหลกแล้วเนาะว่าซั่นกะแหลกของเราอยู่นี่ พี่น้อง ตำส้มตำแซ่บๆ มื้อนี้เข้าไปในบ้านไปตลาดมาพี่น้องจ้า ตำพริกแล้วจ้า มาใส่บักฮุงเลยพี่น้อง ใส่บักฮุงลงไป มีหยังมีน้ำปลาร้าซื้อรสน้ำตาล น้ำบักนาวเท่านั้นตัวตำบักฮุงสิยากอีหยังพี่น้องเอ้ย ใส่ลงไปเลย ส้มตำแซ่บๆกลางทงไฮทงนากับบรรยากาศดีๆพี่น้องจ้า มะเขือเทศลงไปเลย หลายๆหน่วย ขายเซผุนซื้อมา20 บาทมื้อนี้ มะเขือเทศ ถุงบักใหญ่ มะนาว พี่น้อง มาบักนาว น้ำตาลทราย เตรียมมาพร้อมหมดแล้ว ทีนี้มันสวงไข่พี่น้อง <coughs> ผงนัว ชูรส ใส่ตำพริกไปเมื่อกี้ก็ใส่ไปแล้วเนาะจ้ะใส่อีกจักหน่อย น้ำปลาร้า <coughs> โอ้ย นี่เอาเข้มข้นนัวๆไปเลย <coughs> น้ำปลา พอสำนีก่อน ตามเลยพี่น้อง แต่มันไข่นั้นซวงคัก เห็นบ่นี่ อ่ะ ตั้งนี่ก็ได้ จังสิ ในโคกในป่าบ่มีหยังพี่น้องจ๋า พื้นที่สะอาดสะอ้าน นี่ โอ้ เดี๋ยวซิมมึงก่อน เดี๋ยวใส่ขนมจีน ขนมจีน เพิ่นว่าโลหนึ่งพะนะ 25 บาท ใส่ไปเลยพี่น้อง ซั่วขนมจีน นี่ พอแล้วมั้ง คัก ใส่ชูรสจักหน่อยก่อน น้ำปลา น้ำปลาร้าจักหน่อย ปึ๊บ ซั่วบาดนี้ จ้า ใจเย็นๆ แป๊บนึงจะเสร็จแล้ว หลาน หลาน หิวแล้ว โอ้ คักขนาดเลย โอ้ คัก
ข้อมูลโทรศัพท์มาเต็มซะก่อนพี่น้อง เลยบ่ได้เห็นหน้าตาส้มตำเนาะจ้าเนาะ สวัสดีจ้า